รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แขกรับเชิญของ WEALTHY D I Y ในวันนี้ค่ะ เธอสนใจเรื่องการวางแผนการเงินตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นนักวางแผนการเงินที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ เราอยู่กับคุณจิณณรักษ์ เจตน์รังสรรค์ สวัสดีค่ะโบ
สวัสดีค่ะ
ถูกไหมอายุน้อยที่สุดใช่ไหมอายุเท่าไหร่งั้นถามก่อนเร็วๆยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าค่ะพี่ ใช่ค่ะ
โถดูสิแม่คุณแล้วทำไมอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิแล้วทำไมสนใจเรื่องของวางแผนการเงินตั้งแต่เรียนอะโบ
เอ่อจริงๆตอนโบเรียนการเงินอยู่แล้วที่มหาวิทยาลัยเสร็จแล้วพอดีช่วงปีสามก็มีโอกาสไป
อ่า อ่า
exchange ที่สหรัฐอเมริกา
อ๋อ
อ่าแล้วพอดีตอนนั้นเข้าคลาส finance เหมือนกันแต่เขามีรับเชิญก็คืออาชีพต่างๆสาย
อ่า
finance ของที่นู่นเข้ามาคุยให้ฟัง
อืม ที่อเมริกาอ่า
ใช่ค่ะ ก็จะเจออาชีพที่เป็นเฮ้ย financial planner
เออ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนทั้งๆที่เราก็เรียน
เออ
finance นะ
อ่า
ก็เลยสนใจเอ้ยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าเขาสิ่งที่เขามาพูดเนี่ยรู้สึกประทับใจมาก
อืมทำมันมีอะไร wording ไหนหรืออะไรยังไงที่มันขยี้เราจนแบบฉันต้องเป็นนักวางแผนการเงินมั่งอะไรเงี้ยมีไหม
คือในมุมมองที่เราเรียนการเงินมาเราก็จะวิเคราะห์ตัวเลขอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่แบบไม่ได้เขาจะไม่ได้พูดถึงผู้คนสักเท่าไหร่
อืม
แต่พอวันนั้นเขามาพูดให้โบฟังคุณเป็นนักวางแผนการเงินอ่ะคือคุณคือคนสำคัญอ่ะของโลก คุณ impact ชีวิตผู้คน
อืม จริงเหรอ
คุณสร้างชีวิตคนคนหนึ่งขึ้นมาได้
หมายถึงคนที่เป็นนักวางแผนการเงินที่ต่างประเทศมาพูด
ใช่
อืม
คือเขาบอกว่า เมื่อก่อนเราก็บอกว่าโอเคการการเรื่องการเงินดูตัวเลขเพื่อให้บริษัทดีขึ้นยอดขายดีขึ้นอย่างนู้นอย่างนี้
อืม อ่าอ่า
แต่นี้มาบอกคุณกำลังพลิกชีวิตผู้คน
อืม
คุณเปลี่ยนคนข้างหน้าเราให้เขาทำความฝันเขาได้
อื
เฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอ
ม อ๋อเลยตรงตรงนั้นน่ะกระตุกให้โบรู้สึกว่า สนใจอาชีพนี้
ใช่
อ่า
พอกลับมาก็มองหาค่ะพี่
อ่า
ประจวบเหมาะ ซี เอฟ พี เข้ามาเมืองไทยพอดี
อ๋อ
บอกก็เข้าไปรุ่นแรกๆนั่งเรียนตอนแรกก็งงงงงอยู่เหมือนกันเพราะเราเข้าไปก็คือชุดนักศึกษาไป
อ่า อ่า อ๋อโบเรียนตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาอืม
ใช่ค่ะ พี่ๆเขาก็จะมาจากสายธนาคารบ้างอะไรบ้างก็ ก็อายุเยอะกว่าโบเยอะอยู่เข้าไปก็เหมือนกับได้
อืม อ๋อมีมีแต่รุ่นพี่แหละที่มาเรียนอ่า
อ่ะ ใช่ใช่มาจากสถาบันนู้นสถาบันนี้ธนาคารบ้างอะไรบ้างเราก็เข้าไปเออน่าสนใจเนอะ
อืม อืม อืม
เราก็ที่เราเรียนในมหาลัยหลายๆอย่างก็ยังไม่มี
อืม
เราเข้าไปก็ได้ความรู้เยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นเรายิ่งเชื่อมั่นว่าเฮ้ยมันทำได้จริง
อืม อืม
อ่า
อืม
ก็เลยสนใจตรงนี้
เออ
ค่ะ
เราเริ่มวางแผนการเงินให้ตัวเองตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเรียนเลย
ตั้งแต่ตอนเรียนเพราะว่าพอเราเรียนตั้งแต่โมดูลแรกของ ซี เอฟ พี เนี่ย
อืม
เราก็ต้องวางแผนละ ดีที่สุดเลยคือเอาตัวเองเป็นโจทย์
อืม
เพื่อเราจะได้พิสูจน์ว่าทำได้จริงไหม
อ่าอ่า
อ่าใช่
อ่าเราเริ่มเราเริ่มยังไงอะตอนที่เริ่มขีดเขียนร่างแผนการเงินให้ตัวเอง
ของโบ คือก่อนหน้าที่จะเรียนเนี่ยไม่เคยไม่เคยแม้กระทั่งเก็บรายละเอียดรายรับรายจ่ายตัวเอง
อืม
คือตอนสมัยเรียนคือเราวิเคราะห์แต่ของบริษัท
อ่า
อ่าเขามีสภาพคล่องน้อยไปเยอะไปผู้ถือหุ้นอย่างงู้นอย่างนี้ของตัวเองไม่ได้เก็บ
อืม อ่า อ่า
แต่พอเข้าไปนั่งเรารู้เราต้องเก็บก็เริ่มเก็บแล้วค่ะ
อ่า อืม
ก็จะเริ่มเห็นว่าเอ้ยใช้อะไรเยอะไปน้อยไปทีเริ่ม recheck ตัวเองว่าเอ้ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเพราะแน่นอนสมัยมหาวิทยาลัยเรายังไม่มีรายได้ของตัวเองแต่เราก็เห็นเออเพื่อนๆเขาก็ไปดูหนัง
อืมอืม อืม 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 อืม
ซื้อนู่นซื้อนี่แต่พอเรามา recheck เนี่ยเราเริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นกับตัวเอง
อืม อ่า
ก็เริ่มวางแผนตอนนั้นก็เริ่มวางแผนแม้กระทั่งว่าฉันเป็นคนชอบเที่ยว
อ่า
ก็จะวางแผนเวลาไปเที่ยวใช้เงินเท่าไหร่
อันนี้คือตอนเรียนเลยอะเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนเรียนเพราะว่าที่บ้านก็ชอบเที่ยวเหมือนกัน
อืม อืม
แต่รู้สึกว่าเวลาจะคุย topic เรื่องเที่ยวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาจะหันมาคุยกันละ
อืม
ไปไหนดี
อืม
เออถ้าไปฮ่องกงมันก็ใช้งบไม่เยอะนะอ่า
อ่า
ถ้าไปญี่ปุ่นใช้งบเยอะหรือจะไปแค่สองคนดีแต่ถ้าไปหลายคนห้าคนนี่ต้องเก็บกี่ปีเขาก็จะคิดกันเราก็นั่งฟังว่าเอ๊ะแล้วตกลงเราจะได้ไปไหมคือตอนนั้นไม่ไม่รู้เลยว่ามันเยอะขนาดไหนรู้แต่ว่าเราจะได้ไปไหม
อืม เออ อ่า อืม อืม อ๋อ
อ่าตอนนั้นสนใจแค่นั้นแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มวางแผนแล้วไม่ได้เราถ้าเราทำงานแล้วพ่อแม่เราต้องไปเที่ยวกับเรา
อ่า อ่า อืมอืม
อ่าต้องก็ต้องก็ต้องดูตรงนั้นกลายเป็น
อืม
ช่วงนั้นโฟกัสเป้าหมายว่ามีเป้าหมายอะไรเอามาเรียง
อืม
คือเป็นคนชอบชอบคิดเรื่องเป้าหมายเพราะเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ตั้งเป้าหมาย
อืม
เราทำตามแผนเราจะได้
อ๋อ
อืม แต่ถ้าไม่ตั้งก็ใช้ไปเรื่อยๆ
ไอ้ไอ้คิดตั้งเป้าหมายเนี่ย เป็นหมายถึงไอ้เป็นการที่มีเขาเรียกอะไรนะเป็นคนที่มีนิสัยชอบตั้งเป้าหมายอันนี้เป็นตั้งแต่เด็กปะก่อนเรื่องวางแผนการเงินป่ะหรือว่ามาเริ่ม
อืม
นิสัยตรงนี้ตั้งแต่ตอน
เอ่อหลายๆอย่างประจวบกันประจวบเหมาะกันแต่ก็ช่วงอายุเท่านั้นนะคะพี่
อืม อืม อืม
เมื่อเมื่อเราเริ่มแบบอ่านหนังสือเยอะขึ้นเจอผู้คนมากขึ้น
อืม อืม
อ่าไปเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศทำไมเขาทำอันนู้นอันนี้แล้วทำไมเราไม่ได้ทำ
อืม อืม
เออน่าสนใจนะ
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เริ่มมาเขียนว่าอยากทำอะไรบ้างในครั้งหนึ่งในชีวิต
ม อืม
เออถ้าโอ้โหอายุเท่านี้ทั้งทีถ้าไปได้อยากทำอย่างนี้อยากทำอย่างนั้นจะทำกับใครจะยังไงเมื่อไหร่
อืม อ่าเออ เป็นผู้หญิงมีเป้า
อ่า
จะเรียกว่าเป็นผู้หญิงมีเป้ามีเป้าหมายตลอดเวลาเดี๋ยวก่อนพี่อันขอย้อนไปอีกนิดนึงโบ
ค่ะ
ก่อนที่จะแบบไปแบบโอ้โห เอ่ออะไรนะอยากเป็นนักวางแผนตอนเด็กๆอ่ะแม่ปลูกฝังมาเรื่องพวกเนี้ยว่าแบบเฮ้ยเธอต้องออมเงินนะเธอต้องใช้เงินให้เป็นนะเธอต้องอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนไหม
อืม ไม่ มีส่วนแต่ไม่ได้ขนาดนั้นคือไม่ได้ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้น
อืม อืม
คุณแม่อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเออจะใช้จ่ายอะไรระมัดระวัง
อืม
นิดนึงอะค่ะพี่ว่าเอ๊ะมันแพงไปไหมแต่ถ้าบอกว่าเออต้องเก็บต้องแยกเป็นระบบเป็นไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะอืม
อืม อืม อ๋อก็คือ ก็เหมือนทั่วไป
ใช่ทั่วๆไปค่ะ
อ่า อ่าแต่เพิ่งมาอินมากๆตอน
อื ม
ปีอะไรนะตอนปีอะไรนะ
ปีสามปีสาม
ปีสามอุ้ยก็เริ่มต้นเร็วสิ ใช่ไหมถือว่าเป็น
อืม ก็ถือว่าเร็ว
ถือว่าเป็นอุ้ยอย่างนี้เขาเรียกอะไรนะเริ่มเร็วก็ต้องรวยเร็ว หรือเปล่า
<laughs> เป็นเรื่องท้าทาย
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 อ่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงหน้าเพราะว่าพอเมื่อเริ่มเร็วตามสูตรต้องรวยเร็วแต่ว่าเราแอบสืบมาโบเนี่ยเป็นนอกจากเริ่มเร็วรวยเร็วเป็นผู้หญิงมีเป้าตอนนี้เป้าอยากจะเกษียณตอนอายุสี่สิบห้าไม่รู้เปลี่ยนไปหรือยังเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
มีลงทุนบ้างครับผม
ไม่ได้ลงค่ะ
ผมลงทุนพวก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ นะครับ
ไม่อะค่ะ
ไม่ได้ลงครับ
ครับผม
เออลงค่ะ
จริงๆก็หลายทางนะครับคือมีปรึกษาเพื่อนด้วยก็ศึกษาข้อมูลเองด้วย
มีครับก็ดูจากผลประกอบการที่ผ่านมานะฮะ
ไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดมากนะแค่แบบแบบลงไปเพื่อว่าเผื่อเป็นเงินในอนาคตได้อย่างนี้ประมาณนี้
ก็จะเลือกตามที่ทางแบงค์แนะนำอะค่ะ เป็นกองเด่นๆของแต่ละแบงค์อะค่ะ
ในยุคแห่งการลงทุนที่ไม่ว่าใครก็หันมาสนใจการลงทุนกันทั้งนั้น กองทุนถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่มีเวลานั่งมอนิเตอร์พอร์ตของตัวเอง โดยผู้จัดการกองทุนจะคอยคัดเลือกตราสารต่างๆ และลงทุนแทนเรา แต่ทุกการลงทุนก็ย่อมมีความเสี่ยง เราจึงต้องศึกษาก่อนว่าแต่ละกองทุนมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง แล้วทีนี้ควรรู้อะไรก่อนซื้อกองทุน ลองไปฟังคำแนะนำจาก K-Expert กันเลยค่ะ
ตอนนี้มีหลายคนอยากจะลงทุนในกองทุนรวมแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีมาถาม
ครับ
K-Expert เมียวดีกว่าแนะนำหน่อย
จริงๆการเริ่มต้นลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยก็ไม่ยาก เพราะว่าเวลาที่เราเดินไปที่สาขาของธนาคาร
อืม
หรือตามบริษัทจัดการกองทุนรวมเนี่ยเขาจะให้ทำแบบประเมินความเสี่ยง
อื
ซึ่งตรงนั้นนะฮะก็จะเป็นตัวที่บอกว่าเรารับความเสี่ยงได้เบอร์ห้า
ม อ่า
จะเหมาะกับกองทุนประเภทไหน
อ๋อไอ้ที่สิบเอ็ดข้อ
ใช่ อันนั้นแหละครับ จริงๆก็เหมือนเป็น guideline ให้กับเราอย่างง่ายๆ แล้วกันว่าเราเหมาะกับการลงทุนประเภทไหนบ้างนะ
อืม
แต่ที่ K-Expert อยากจะแนะนำแล้วกันคือไม่ใช่ดูที่ความเสี่ยงอย่างเดียว แต่ดูที่ไลฟ์สไตล์ของเราดีกว่า
อืม เช่นว่ายังไงอ่ะไลฟ์สไตล์ยังไงอะไรยังไง
อ่า อันดับแรกเลยนะครับ กองทุนรวมที่ทุกคนต้องมีเนี่ยกองทุนประเภทนี้ชื่อว่า
อืม
Money Market Fund ภาษาไทยคือเป็นกองทุนรวมตลาดเงินนะครับ
อืม
นโยบายเนี่ยลงทุนง่ายมากเลย ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่อายุน้อยกว่า หนึ่ง ปีหรือว่าตราสารหนี้ภาคเอกชนที่อายุน้อยกว่า
อืม
หนึ่ง ปีเนี่ยเข้ามาในพอร์ต
อืม
ตรงนี้ความดีของมันนะฮะก็คือว่าความเสี่ยงต่ำมากต่ำที่สุดในประเภทของกองทุนรวมด้วยกัน
อืม อืม
แล้วให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างเสถียร
อืม
ปัจจุบันนะครับกองทุนรวมตลาดเงินให้ผลตอบแทนอยู่สัก หนึ่งจุดห้า
อ
ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ื ม
ฟังดูแล้วอาจจะไม่ไม่ไม่เยอะมากเท่าไหร่
ไม่เยอะเนาะแต่ไม่เสียภาษีแล้วใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเราไม่เสียภาษีด้วย
อ่า
และถ้าเกิดเราไปเทียบกับกองเงินฝากออมทรัพย์แล้วกัน อันนั้นได้ผลตอบแทนสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะ
แต่ว่าเนี้ยได้ผลตอบแทนมากกว่า สาม เท่า
อ่า
สำหรับคนที่บอกว่าอยากจะเผื่อไว้ใช้จ่าย
อ่า
อยากจะต้องการสภาพคล่องเนี่ย
อ๋อเหมียวจะบอกว่ามันในเวลาเดียวกันมันอาจจะน้อยแต่คล่องตัว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีกองทุนรวมตลาดเงินเนี่ยไว้เป็นพื้นฐาน
อืม อืม
คราวนี้ถ้าขยับขึ้นมาอีกนิดนึงบอกว่ามีกองทุนตลาดเงินแล้วจะยังไงต่อซื้อกองทุนหุ้นเลยดีไหม
อ่า อ่า
คำตอบก็คือว่าอย่าพึ่งนะครับ
อืม
ประเมินตัวเองก่อนสักนิดนึงว่าเรามีภาษีที่จะต้องเสียหรือไม่
อืม อ่า
ถ้าเรามีภาษีที่ต้องเสียแล้วอยากลงทุนในหุ้นด้วย
อืม
ตัวเลือกที่บอกว่าดีที่สุดเลยก็คือกองทุนรวมหุ้นระยะยาว
อืม
หรือว่าที่เราคุ้นเคยในนาม แอลที
อืม
เอฟ นั่นเอง
อืม
ก็คือจะได้ประโยชน์ทั้งสองต่อนะฮะต่อแรกก็คือได้รับการลดหย่อนภาษีตามที่ภาครัฐสนับสนุนไว้
อืม อืม
ต่อที่สองก็คือได้ผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นด้วยอ่าอันนี้ก็เป็นกองทุนรวมอีกประเภทหนึ่งที่ทุกคนควรมี
อ่า อ่า
สุดท้ายนะครับบอกว่ามี Money Market Fund แล้วมี แอล ที เอฟ แล้วเนี่ยถึงค่อยพิจารณากองทุนรวมประเภทอื่น
อืม
ที่จะสร้างผลตอบแทนให้เรา
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าก็มักจะเป็นกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูง
อืม
เพราะว่าคนที่ไม่เสี่ยงเลยเนี่ยจริง ๆ แล้วชีวิตก็เสี่ยงอยู่อย่างหนึ่ง
เออ
เสี่ยงว่าเงินจะลดน้อยถอยลงตามเวลาคือในอนาคตอาจจะไม่ได้มีเอาไปใช้จ่ายนะฮะซึ่งไอกองทุนรวมความเสี่ยงสูงเนี่ยจริงๆก็มีหลายแบบ
อ๋อ อ๋อ
ที่เราคุ้นเคยกันมากสุดเลยก็คือกองทุนรวมหุ้นไทย
อ่า
อันนี้ดีนะครับบางคนบอกว่า
ธรรมดาธรรมดานี่แหละกองทุนทุนธรรมดานี่แหละอ่ะ
แค่นี้เองคือบางคนบอกว่าไม่ได้มีเวลามานั่งติดตามตลาด ไม่ได้มีเวลามานั่งวิเคราะห์เนี่ยปล่อยให้มืออาชีพเขาจัดการก็ได้ครับ
นี่ไงพี่การไงไม่ค่อยมีเวลาติดตามเออ
<laughs> นี่กองทุนรวมหุ้นไทยก็จะเหมาะกับพี่เลย
อืม อืม
คือก็ต้องเลือกแบบที่เป็น Active Fund Active Fund หมายถึงว่ามีผู้จัดการกองทุนเนี่ยช่วยในการเลือกซื้อหุ้นให้
อืม
ช่วยในการซื้อขายให้
อื
ทำให้เราเนี่ยก็บริหารจัดการง่าย
ม อืม
ได้รับเงินเดือนมาแล้วก็เจียดเงินเข้ากับกองทุน
อ่า
อย่างสม่ำเสมอทุกเดือนเท่านั้นเองครับ
อุ้ยแบบนี้ก็ดีสิเหมียวเพราะว่าไม่รู้เรื่องหุ้นไม่เป็นไรมีมืออาชีพไม่มีเวลาไม่เป็นไรมีมืออาชีพ
ครับ
จบเลยอย่างนี้ก็ลงทุนได้หมดเลยไล่มาตั้งแต่ Money Market Fund เอยจะ แอล ที เอฟ เอยมาจนถึงกองทุนหุ้นธรรมดา
ครับ ดังนั้นก็คำแนะนำง่ายๆครับ อย่าเลือกหุ้น อย่าเลือกกองทุนรวม เพียงเฉพาะว่าเหมาะกับระดับความเสี่ยงแต่อยากให้มีกองทุนรวมหลากหลายประเภท
อืม อืม
เพราะว่ามันจะได้สนับสนุนไลฟ์สไตล์ของเราได้
อื มโอ้ยวันนี้รู้เรื่องกองทุนรวมขึ้นอีกเยอะ หลายคนอาจจะตัดสินใจไปลงทุนแล้ว วันนี้ขอบคุณ K-Expert เหมียวมากค่ะ กลับไปคุยกับแขกรับเชิญของ WEALTHY D I Y กันต่อเลยค่ะ
K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดี ปรึกษาได้ทุกเรื่องการเงินที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา
กลับมาคุยกับโบกันต่อค่ะ นักวางแผนการเงินที่อายุน้อยที่สุด อ่ะคุยกันต่อโบ เป็นผู้หญิงมีเป้า มีเป้าหมายนู่นนี่นั่นตลอดเวลาจะเที่ยวแต่ละปีหรืออะไรก็ตาม เอาเป้าหมายการเงินในปัจจุบันก่อนเป้าหลักๆใหญ่ๆของโบคืออะไร
ค่ะ หลักใหญ่ๆก็จะเป็นเรื่องเกษียณ
อืม
อ่าแต่ไม่ได้หมายความว่าหยุดทำงานนะ
อ่า
อ่าเกษียณคือโบเชื่อแล้วแหละว่างานนี้โบจะทำไปเรื่อยๆตลอดชีวิตแต่ตั้งใจว่าอายุสี่สิบห้าปุ๊บ
อืม
ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องมาแบบโอ้โหกังวลว่าจะต้องได้มาเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะอืมอายุสี่สิบห้า
อืมอืม อ๋อ
อีกยี่สิบปี
โอ้แป๊บเดียวนะยี่สิบอ่ะ
ค่ะพี่
เดี๋ยวก็สี่สิบห้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
คิดแต่คิดว่าอันเนี้ยไม่น่าจะเปลี่ยนแผนอะไรละ
ไม่น่าจะเปลี่ยนใช่
เออ ค่อนข้างชัดเจนใช่ไหม
ชัดเจนค่ะ
เพื่อให้บรรลุ เป้าหมายใหญ่ๆที่เราวางไว้ ระหว่างทางโบต้อง ลงมือจัดการอะไรยังไงกันบ้าง
คือพอโบเช็คกลับมาว่าเอ๊ะเราต่อเดือนเนี่ยเราต้องใช้เท่าไหร่
อืม
แล้วก็ย้อนคิดเลยว่าปีหนึ่งใช้เท่าไหร่กลับมาเป็นณอายุสี่สิบห้ามันต้องเป็นก้อนขนาดไหนก็ตกใจ
อืม อ่ะ เออ
เออตอนนั้นตกใจมากอยู่เหมือนกัน
นักวางแผนการเงินยังตกใจเลยอ่ะดูเซ่
คือด้วยความที่
มันเยอะใช่ไหมมันก้อนใหญ่ใช่ไหม
คือ เราวางอายุเฉลี่ยอายุเฉลี่ยคนไทยเดี๋ยวนี้ก็แปดสิบถ้าถ้าพูดถึงญี่ปุ่นนี่ก็
เนาะ เก้าสิบอ่ะ
ใช่เราก็วางเผื่อเผื่อไว้
อ่า
มีเหลือดีกว่าขาดค่ะพี่
อ่า อ่าอ่า
มันกลายเป็นว่าหลังเกษียณอีกประมาณสี่สิบห้าสิบปีที่ต้องใช้เลยนะ
เอาก็ถ้าโบจะเกษียณสี่สิบห้าโบต้องเก็บอีกสี่สิบห้าเผื่อไว้อีกสี่สิบห้าถูกปะ
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะมันก็เลยก้อนใหญ่
เยอะว่ะอืม
อ่า ก็เลยต้องต้องเก็บค่อนข้างเยอะอืม
แต่ไหวไหมสู้ไหวไหม
ไหวค่ะพี่
โอ้สู้ไหว
ตั้งแล้วต้องทำได้
ต้องเราต้องทำได้อ่ะแล้วนั่นสิเพื่อแล้ววิธีการมันจะต้องหนูต้องทำยังไงมั่ง
<laughs> ก็จะสัดส่วนนะคะพอร์ตก็คือดูคือต้องดูด้วยว่ารายได้เป็นยังไงอย่างตอนนี้ที่เลือกเข้ามาทำตรงนี้ที่เหมือนอิสระเลยเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจัดการเวลาของเราเองเราก็จัดการรายได้ของเราเองด้วย
อืม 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 อืม
เราก็สามารถแบ่งว่าเออตอนนี้น่าจะได้เท่านี้แบ่งกี่เปอร์เซ็นต์ออกมาดี
อืม อืม
ก็ ที่ลงทุนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะมีทั้งกองทุนหุ้น
อืม
ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นกองทุนเพราะด้วย
อืม
เราเอาเวลามาลงกับงานค่อนข้างเยอะเราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปมอนิเตอร์แบบตลอดเวลาเหมือนหุ้นรายตัวอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่จะลงเป็นพวกกองทุนมากกว่า
อืม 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 กองทุนหุ้นอืม
มีทั้งกองทุนหุ้นกองทุนอสังหา
อืม
กองทุนตราสารหนี้หรือแม้กระทั่งประกัน
อืม
ก็คือเวทเอาอะค่ะพี่เราก็ต้องจัดการเรื่องภาษีตัวเองด้วย
อืมอืม อืม
เราก็ต้องดูทุกด้าน
อืมอืม
ใช่ คือ บางทีแม้กระทั่งเรื่องภาษีเนี่ยทำให้เรา save อะไรขึ้นมาได้เยอะนะถ้าเราวิเคราะห์ดีๆหลายๆอย่าง
อืม เช่นเช่นไหนยกตัวอย่างที่ save เรื่องภาษีแล้ว
หลายๆคนมองว่าภาษีแค่ทำยังไงให้เราจ่ายน้อยอะแต่จริงๆตรงนั้นน่ะมันทำให้เราเก็บเงินก้อนได้อยู่นะ
เออ
เพราะโบไปคุยกับลูกค้าหลายๆท่าน
อืม
คือกลายเป็นว่าเงินก้อนสุดท้ายของเขาอยู่ในอะไรที่เขาดึงออกยากที่สุด
เดี๋ยวนะเอาใหม่เงินก้อนสุดท้ายของเขา
อ่า
อยู่ในอะไรที่ดึงออกยากที่สุด
ดึงออกยากที่สุดก้อนไหนเขาดึงออกยากมันถึงจะอยู่
อื
อาร์ เอ็มเอฟ
ม
กว่าจะดึงออกมาได้ห้าสิบห้าถูกไหมคะ
ห้าสิบห้าเออ
อันไหนดึงมาได้ง่ายๆเร็วๆ
จะไม่อยู่เพราะห้าปีฉันก็ขายแล้วอะไรอย่างนั้น
จะไม่ค่อยอยู่ ใช่ ใช่
อืม
ก็เลยกลายว่าเออมันก็เป็นข้อดีเนาะถ้าต้องดูระเบียบวินัยตัวเองด้วย
คือมันล็อกเลยไงใช่ไหมอืม
ใช่ แต่ก็ในการวางแผนมันต้องมีบางอย่าง flexible
อืม
บางอย่างก็ต้องล็อกไว้
อืม
พวกที่แบบจำเป็นไม่มีไม่ได้เราก็ล็อกไว้เลยเพื่อ
อืม
กำหนดตัวเอง
อืม
บางอย่างมันขึ้นลงระหว่างทางแล้วเผื่อใช้ฉุกเฉินอ่ะอันนี้ก็ปล่อยมันไปได้ระดับหนึ่งแต่เราต้องเข้าใจตัวเองเยอะที่สุด
อืม อืม อืม
เหมือนกันเวลาไปวางแผนการเงินให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ต้องเข้าใจเขาให้เยอะที่สุด
อืม
เราอยู่อยู่กับเขาเข้าใจไลฟ์สไตล์เขาอะไรเงี้ย
โบหมายถึงว่าไอ้แผนอย่างเงี้ย สมมติโบวางแผนให้พี่การไม่สามารถไปใช้ได้กับอีกคนหนึ่ง
แน่นอนไม่ได้ค่ะ
มันคนละโจทย์กัน
ใช่
ความยืดหยุ่น
ใช่
เงื่อนไขไม่เหมือนกัน
ใช่ คือบางคนเขา ไปแน่นมากเขาอึดอัด
อืม
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณวางแผนการเงินแสดงว่าคุณห้ามใช้อะไรเลย
อืม
อย่างนี้ก็ไม่ใช่
อืม
ต้องรู้ว่าแบบเนี้ยเขาสบายใจแล้วเขาถึงจะอยู่คือถึงจะใช้อย่างเนี้ยได้ตลอดชีวิต
อ่า
แต่ถ้าเขาอึดอัดเนี่ยพรุ่งนี้เขาก็เลิกแล้วแล้วแผนมันจะใช้อะไรได้
อ๋อ แสดงว่าเวลาเราเข้าไปดูให้คนอื่นเราต้องดูไม่ให้เขาอึดอัดด้วย
ใช่ค่ะ
ยังซื้อได้นะอ่า
เหมือนเหมือนเป็นหมออะค่ะ
อืม
หรือเหมือนกับเราบอกให้คนลดความอ้วนอะ
อืม
แต่คุณห้ามกินอะไรเลยอะ
ไม่ได้
มันก็ไม่ได้
เออ
หมอก็เหมือนกันถ้าหมอจะแบบสตริกมาก
เออ
คนไข้ก็ไม่อยู่กับหมอคนนี้
เออ
อ่าแล้วเขาก็จะไม่หายด้วย
เหมือนกัน อันนี้บอกถ้าไม่ ห้ามใช้เลยค่ะพี่พี่ห้ามซื้อนู่นนี่
อืม
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะแผนไม่เป็นแผนแล้วแทนที่จะพลิกชีวิตเขา
เออ อืม อืม
ชีวิตเขาก็เหมือนเดิมเป้าหมายที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนเดิม
อืม อ
แล้วแผนมันจะได้อะไรขึ้นมา
ื ม อ
อืมืแผนการเงินทำเพื่อให้ชีวิตคุณ
ม
ได้ตามที่คุณหวังไม่ใช่หรอ
เออ
อืม
อืมโอ้ยอย่างนี้วางแผนคนอื่นสร้างความมั่งคั่งให้คนอื่นของตัวเองสบายสิ
เป็นเรื่องท้าทาย
ท้าทายไงอ่ะท้าทายไง
<laughs> ก็เป้าหมายเรา
ปรากฏว่าทำให้คนอื่นรวยเต็มเลยจ้าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า คือด้วยความที่เราเราเราเรียนมาอะไรเงี้ยเราก็ชอบที่จะใส่เป้าหมายเข้าไป
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป้าหมายนี้ได้เราก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรได้อีกไหมเราก็ใส่ใส่ด้วย
อืม อืม
แต่ไอ้ที่ได้หลักๆเนี่ยต้องได้เหมือนกันเวลาคุยกับลูกค้าลูกค้ามีเป้าหมายเยอะได้นะคะแต่อันไหนที่คุณซีเรียสไม่มีไม่ได้บอกโบมาเลย
อืม อืม
อันนี้สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเป้าหมายอื่นมันห้ามมาแบบ
อ่า
ดึงตรงนี้ไปนะ
เคยเจอลูกค้าบอกข้อมูลไม่หมดปะ
มีค่ะ
เหมือนคนไข้อ่ะ
มีค่ะ
บอกอาการคุณมาเดี๋ยวนี้แต่ไม่บอกหรอกว่าฉันแอบโรคจิตอยู่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรเจอแล้วเคยเจอลูกค้าอย่างงี้ปะ
<laughs> มีค่ะมีทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
แล้วหนูทำไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
เออ
เราเข้าใจแต่จะบอกกับลูกค้าทุกครั้งว่ายิ่งคุณให้ข้อมูลละเอียดเท่าไหร่แผนคุณยิ่งได้ ดูได้เข้าใจแล้วเขาก็จะได้ตามนั้นได้ดีที่สุดแต่แน่นอนทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างเป็นความลับ
อืม อื
อยู่แล้วไม่ต้องกังวลอืม
มฟังดูมาทั้งหมดตั้งแต่คุยมา โบต้องเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ ไม่มีช่วงฟุ่มเฟือยของชีวิตเลยใช่ไหมมีไหม
ก็มีค่ะ
มีเหรอ
แต่เราตั้ง budget ให้ตัวเอง
เอาก็นั่นแหละก็เรียกว่าไม่มีไงบางเพราะว่าคนส่วนใหญ่พี่ใช่พี่ไม่พี่การใช้คำว่าคนส่วนใหญ่เขาจะแบบ
<laughs> ช้อปปิ้งได้
โหเป็นช่วงคือมันจะมีช่วงเขาเรียกช่วงฟุ่มเฟือยของชีวิตคือช่วงที่ตั้งหลักยังไม่ได้
<laughs> ค่ะ อ๋
ก็จะแบบโอ้จ่ายเพลินไป
อ ค่ะ
เป็นหนี้บ้างไหมเป็นหนี้บ้างใช้อีลุยฉุยแฉกเก็บเงินไม่ได้
อ่า
แต่ของโบไม่มีแบบชีวิตแบบนั้นเลยถูกไหมเพราะหนูวางแผนการเงินตั้งแต่ปีสาม ก็จะไม่มี
อาจจะมีหลุดหลุดบ้างค่ะพี่ได้บ้างมันเป็นเรื่องปกตินะอันนี้ต้องเข้าใจถ้าไม่เคยหลุดเลยอ่ะเราจะไม่เข้าใจลูกค้านะ
เออ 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 อ๋อต้องหลุด
อ่า <laughs> แต่ก็อยู่ในกรอบที่เราวางไว้
ต้องหลุดบ้าง เออ
ระดับหนึ่ง
อ๋อเช่นเวลาไปเที่ยวก็ต้อง
อ่า
งบเท่านี้
งบเท่านี้ถามว่าเคยหลุดจากกรอบไหมอ่ะเคยเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างแต่เราตั้งไว้เท่านี้มันเกินมาเท่านี้แสดงว่าครั้งต่อไปเราต้องทำยังไง
นี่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 เก็บเงินอย่างนี้งี้ เออ เออ อื
อ่า
มคือก็ต้องมีบทเรียนจะได้เข้าใจลูกค้าอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ อ่า
หลังจากนี้คิดว่าจะมีการรื้อปรับขยับแผนเองไหมคนที่มีเป้าชัดๆมาตั้งแต่แรกเนี่ย
เป็นไปได้ค่ะแต่คือมันคือแผนใหญ่แล้วไง
อืม
ส่วนใหญ่ที่โมปรับจะเป็นแผนย่อยซะมากกว่า
อืมอืม
เออแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่อนาคตอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆเจอผู้คนที่อาจจะมีอะไร inspiration ใหม่ๆก็เป็นไปได้
อืม อืม
อืม
จริงๆเด็กรุ่นใหม่สมัยเนี้ยคือตื่นตัวเรื่องวางแผนการเงินอย่างโบเยอะโบว่าเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะเยอะ
ใช่ไหม คือเราเจอที่ไหนเราก็จะเอ้ยเด็กสมัยนี้วางแผนการเงินเร็วมากในเวลาเดียวกันเราก็ยังเห็นอีกฝั่งหนึ่งซึ่งใช้จ่าย อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแล้วก็เริ่มต้นวางแผนไม่เป็นโบฝากให้คำแนะนำเนี่ย
อืม ก็
คนรุ่นใหม่ๆหน่อยเด็กรุ่นใหม่
ก็อยากจะฝากไว้มันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
สำคัญมากๆพอทุกอย่างที่เราอยากจะทำอยากจะมีหรืออยากจะเป็นเนี่ยแหละ
อืม
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทั้งหมดเลย
อืม
อยากจะทำมันนู้นก็เกี่ยวกับเรื่องเงินอยากจะเป็นคนนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ถ้าคุณทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องง่าย
อืม อืม
มันไม่ได้ยากเลยนะคะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายซะ
อืม อืม
มองให้มันง่ายๆแล้วแพลนมันถือเป็นความรับผิดชอบรับผิดชอบหนึ่งของเรา
อืม
แค่นั้นเองใครๆก็ทำได้
อืม อ
อืมื
มจริงใครๆก็ทำได้แต่ไอ้เราอะบอกว่าง่ายไงแต่พอคนฟังอะถ้าคน คนที่เขาคิดว่ายากเขาก็จะคิดว่ายากนึกออกป่ะเช่นเราคุยกับคนเป็นหนี้
อ่า
นอกระบบสมมุติพี่การยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เราก็บอกนี่ไงก็ตามสูตรไงงี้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  เขาก็พอเราจะแนะนำเขาจะเขาก็จะบอกว่าไม่เห็นจะ practical มัน
อืม
รู้สึกไหมเออ
เจอบ้างใช่
เออเนี่ยเราเจอเคสอย่างเงี้ยเราทำไงอะ
เอ่อต้องคุยกันดูว่าที่เขาคิด เอ่อเบื้องหลังความคิดของเขาอะมาจากไหน
อืมอืม
ลูกค้าหลายๆคนที่โบไปเจอเนี่ยโบไม่ได้เอา Excel ไปกลางอะไรไปกลางนะคะบางคนโบใช้กระดาษเปล่าๆ
อืม
เอ สี่ วาดรูปให้เขาดูให้เขาเห็นภาพใหญ่ภาพเดียวกับเรา
อืม อืม
บางคนที่เขาติดเนี่ยเขาติดเพราะเขาอยู่ในภาพเล็กตรงนั้นแค่นั้นแต่เขาเห็นใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงโหเขารู้เลยว่ามันง่าย
อืม อืม อ
อืมื แล้วทุกคนไม่ได้มีทางเลือกแค่ทางเลือกเดียว
ม อืม
choice นี้คุณทำไม่ได้มันอึดอัดกับไลฟ์สไตล์คุณคุณลอง choice ที่สองไหมหรือ choice ที่สามล่ะ
อืม อืม
อย่าไปบีบใครให้เดินตามทางที่เรากำหนดแต่เรามาช่วยกัน
อืม
create ทางที่มันเหมาะกับทุกคนดีไหม
อุ้ยนี่แสดงว่าเป็นนักวางแผนการเงินที่มีความสร้างสรรค์ ด้วย
คือเชื่อว่าเรื่องนี้มันสร้างสรรค์ได้อะอืม
เออ เออ
ไม่อยากให้แบบเอาทุกอย่างเป็นล็อกแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เรายากไปหมด
อืมใช่เพราะพี่เคยคุยกับบางคนพี่จะรู้สึกเขาเขามีคำตอบอยู่แล้วว่าคุณต้องทำอย่างนี้สิหนึ่งตาม step หนึ่งสองสามสี่แต่โบกำลังบอกไม่เห็นจะเป็นต้องหนึ่งสองสามสี่เลยก็มันมีตั้งหลายทางคุณก็เลือกเอาทางที่สบายใจ
อืม ใช่
อืม
แล้วยิ่งวางแผนวางแผนเร็วเป็นข้อดีเพราะวางแผนเร็วคุณปรับเปลี่ยนระหว่างทางไปได้เรื่อยๆคุณใช้
อืม อืม
choice นี้แล้วรู้แล้วว่าในอนาคตอยากใช้อีก choice หนึ่งคุณก็ยังปรับทันแต่ถ้าช้าเนี่ย
อืม
choice คุณอาจจะเหลือน้อยลงนะ
อ
อืม
ื มอ่ะ
นั่นแหละค่ะ
วันนี้ใครที่ยังไม่เคยวางแผนการเงินอาจจะ ลองดูนะคะวางแผนเริ่มต้นเร็วอย่างโบก็จะเกษียณเท่าไหร่นะสี่สิบห้าใช่ไหมโบอ่าเดี๋ยวสี่สิบห้าไม่สี่สิบห้าเดี๋ยวอนาคตเผื่อเจอกันอีกมาได้คุยกันอีกวันนี้ขอบคุณโบมากค่ะ
สี่สิบห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็อยากจะฝากไว้มันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
สำคัญมากๆเพราะทุกอย่างที่เราอยากจะทำอยากจะมีหรืออยากจะเป็นเนี่ยแหละ
อืม
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทั้งหมดเลยแต่ถ้าคุณทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องง่ายมันไม่ได้ยากเลยนะคะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายซะ
อืม อืม
มองให้มันง่ายๆแล้วแพลนมันถือเป็นความรับผิดชอบรับผิดชอบหนึ่งของเรา
อืม
แค่นั้นเองใครๆก็ทำได้
อืม
อืม